โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมชื่ออะไรวะ
อ่ะ Content Warning
Content Warning นะครับใช่แล้วเราอยู่กับเกม Content Warning นะฮะ
แต่กูจะเปิดดังสุดเพื่อให้ได้ยินทุกคนอย่างพร้อมเพรียงกัน
ไม่เป็นไรพี่อะไรเงี้ย ไม่ผมเปิดดังสุดเพื่อให้ทุกคนได้ยินเสียงไอ้บูมดังที่สุด
กูมันเรียกกูมาก็ต้องงี้แหละกดปุ่มกดปุ่ม
เออเข้ามาเข้ามากดปุ่ม
กดปุ่มแล้ว
ไปปิดปิดประตูก่อน
อะไรวะ ผีหลอกวิญญาณร้อนผีหลอก
ไปแล้ว
ไปกดแล้ว
วิญญาณร้อน ร้อน มาละมาละ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่เคนออกซิเจนลดด้วยเหรอพี่
ชิบหายละ
เราต้องรีบแล้วทุกคนท่านผู้ชมครับ
ครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับตอนนี้จะเห็นได้ว่าเราได้มาสำรวจที่โลกเก่านะครับเราตอนนี้จะ
แม่งตากล้องสมชื่อ
ติดกล้องเข้ามานะ เราค่อยๆเดินเราค่อยๆลงไปครับใครใครแล้วส่องไฟดิมองไม่เห็นปะโอ้ต้องเปิดไฟมาเชี่ยไม่ไม่เห็น
อย่านะเว้ยหนุ่ม
เฮ้ยกล้องมันเหี้ยมันเหี้ยเลย
อย่านะครับ
มันเหี้ยมากทุกคน
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงพี่เอ้ยใจเย็นรอพี่ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยไฟฉายตก
ขวาล่างมีสกอร์ตังกับสกอร์วิลเลอร์
ไฟฉายตก
มึงจะกดคิวดิ
ไฟฉายตก
ถึง
ไปไหนดี
เติมประตูเปิดปิดเองอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย generator ทุกคน
เขาบอก
เฮ้ย
ไป
แม่จ๋า
อะไรอ่ะ ไฟเหรอ
เดี๋ยวกู survey
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
อะไร
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่อะไร
เฮ้ยเฮ้ยประตูเอาประตูปิดเองอ่ะ
เมื่อเมื่อกี้มีตัวอะไรไม่รู้วิ่งตามผมมาไอ้เหี้ย
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อประตูเปิดอ๋อประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิด
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ตัวเปิดอะไรเหี้ยเลย ตัวเปิดอะไรเหี้ยเลย
Bye, have a great time.
พี่เคนจะไหน
กูอยู่นี่แต่บูมไปไหน
ไอ้บูโดนผีกิน
บูม
ผมว่าแม่งกรีดแล้วพี่เคน
อะไรครับคนคนหายคนหนึ่งครับตอนนี้
แย่ครับโดนง่าไปคนหนึ่งแล้วทุกคน
ชิบหายแล้ว
พี่เคนเราเดิน stamina หมด
เหี้ยเต็มไม่น่ามันหมดไวแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
กูโดนผีแดกว่ะ
เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ตกใจหมด
โดนผีแดกผมโดนผี
เหี้ย กูโดนอะไรอ่ะกูโดนอะไร
ผมโดนผีกัดขา
เหี้ยนะชิบหายแล้วมันเป็นดิเฮ้ย
วูอายูปิกาจู
เดี๋ยวจุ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 ไว้จุไว้จุไว้ค่อยๆไป
นี่นะครับทุกคนครับปฏิบัติการ stealth
จุไว้
นะครับ
เหี้ยมันไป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 เดิน สัตว์ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่มันที่แดกน้องกูไปเนี่ย
แม่งมากัดกูนะครับ
ไอ้ฝาขวาเจอแล้ว
แย่เรียบร้อยแล้วทุกคนเรา
ไอ้เหี้ย
หาเจอทางขึ้นแล้ว
ไม่แต่ปัญหาไอ้เหี้ยบูมไปไหน
โดนผีหลอกอะผีกิน <laughs> โดนงาบไปแล้ว
ไม่กูเห็นชื่อไอ้บูมไม่มีเว้ยแต่กูเห็นว่าตรงเกาะตรงนู้นแต่มันไม่มีชื่อไอ้บูมบนกระดานอ่ะ
ไอ้บูมตกใจอะ
เว้ย
Ultimate เอฟซีออกเกม
เว้ยบูมหลุดไปแล้ว
พี่เคนผมว่าเราทิ้งเราทิ้งไอ้บูมอะพี่
มันยังอยู่ชื่อมันยังอยู่แต่มันแสดงว่าโดนมันตัวเดียวกับพี่ลากไปแดกแน่เลย
ใช่ผมก็โดน
พี่แต่เอาซิเจนจะหมดแล้วอ่ะ ไอ้บูม
จริง
พี่ขอโทษ
เพราะฉะนั้น
เจอกันข้างบนแล้วน้องเอ้ย
ลาก่อนนะน้องชายไปเลย <laughs> ทิ้งเลย
เฮ้ยอัพโหลดแล้ว เฮ้ยมันไม่ไม่เสียงมันไม่เสียงในเกมเราด้วย
เฮ้ยมีเสียงแล้วมีเสียงแล้วมีเสียงแล้ว
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียงแล้วมีเสียงแล้ว
มึงดูมึงดูช็อต
ผีหลอกผีหลอกวิญญาณร้อน
มันดูมันดูได้ด้วยเหรอพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่มาดูในบ้านเลย
เฮ้ยไฟฉายตก
ไม่ใช่ตัว
ทำไมพี่แก
เดี๋ยวแช่อ๋อเอาอันนั้นไปเอาอันนั้นไปอัพโหลดอ๋ออย่างนี้นี่เอง
ไฟฉายตก ไม่เห็นเสียงผมโคตรเหี้ย
ผมว่าแม่งกรีดแล้วพี่เห็น
ไอ้บูมหาย
ไอ้บูมหายไอ้เหี้ยอย่าอย่าอย่า
มึงรู้ป่ะกูหายไปได้ยังไงมึงอยากรู้ป่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่าอย่าเพิ่งเล่าอย่าเพิ่งรอ
เดี๋ยวเพิ่งรอเดี๋ยวเพิ่งรอ
โอเคโอเคโอเค
รอรอดูรอดู
ดูดูกันดูกันดูกัน
ไม่เชื่อว่าโดน ไม่เชื่อว่าโดนนั่นกินไปแล้ว
ไอ้เหี้ยดังด่วนไอ้คนดูไอ้คนดูเย็ดร้อยกว่าวิวแล้วไอ้
โอ้คนดูร้อยร้อยกว่าวิวครับ ก็ทุกคนนะครับ
เหี้ยตอนกูขับคลิปครั้งแรกไม่เห็นดูอย่างงี้บ้างเลยวะ
ทุกคนทุกคนที่ดูนะครับ
อ๋อ SpookTube นี่คือ YouTube ในในเกมเนี่ย
เออ
I wonder if the factory is still making thing
เหี้ยชื่ออย่างกัง
ไปต่อเลย
เอ่อ
ใช่หรอ
เฮ้ยเชี่ยร้อยกว่าวิวแล้วว่ะเชี่ยวิวขึ้นเรื่อยๆเลยกูอยากวิวขึ้นอย่างงี้บ้างว่ะ
ตีนะกูตีมือนะผมตีมือนะครับ
ไอ้เหี้ย
ตีมือนะครับ
เดี๋ยวดูไอ้กูงงไอ้เหี้ยบูมแม่งหายอยู่กูโดน
บูมโดนกระชากวิญญาณไปแล้วเหรอพี่
โซเฮดเฟ
เพื่อนไอ้
ข้างหน้าผมว่าข้างหน้ามีพี่เห็นผมว่าข้างหน้ามีไปทางซ้ายด้วย
คือแบบตอนแรกพี่เดินทุกครั้งมันจะมีเสียงคนเดินตามหลังไหม
อะไรอ่ะคนยืนเหรอ
ใช่ใช่ผมก็เป็น ผีหลอกอะตอนแรกผมนึกว่าคนแม่งยืนตัวสูงๆอะ ปรากฏว่าไม่ใช่
คือมันตั้งดู
อ๋อคือเราต้องอ๋อเราต้องเข้าไปถ่ายคอนเทนต์เฉยๆอ๋อมันเกมถึงชื่อคอนเทนต์นี่
ใช่มันเป็นคอนเทนต์อะคอนเทนต์ว่าแล้วมันไอ้ยี่ Kamphaeng โดน jump scare ไปเลย
ผมโดนผีกัดขา เอา
เฮ้ย save video to
Spook to view
อ๋อเย่
desktop ว่ะ
เราได้ตังค์มาสามสิบ
ยี่ได้ตังค์
สุดยอด
หกบาท
ได้ตังค์มาเท่าไหร่อ่ะสามสิบกว่าบาทไอ้บูมมาเล่าดิมึงไปโดนอะไรวะ
เออ ใช่ใช่
ไล่ Kamphaeng อยู่แล้วก็กูก็วิ่งหนีออกมาหายไป
พี่พี่รู้ป่ะผมอ่ะ ผมเหมือนผมโดนจับไปมั้งโดนจับไปปุ๊บอ่ะเหมือนลากให้ผีแม่งแดกแล้วแม่งก็ร้องแล้วผมก็ร้องจากลั่นห้องเลยเมื่อกี้
จะฟัก
ไอ้สัส
ขนาด
ไม่ได้ยินเสียงอยากได้ยินเสียงอยากได้เสียงไผ่เราะไอ้
เออ อยากเล่นสิ
เออว่ะคอขาด
พี่เคนว่ากระดูก
เฮ้ย
อะไร เออวัวอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง อย่านะ
เฮ้ยมันไล่กูอ่ะ
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
กูวิ่งเลยกูวิ่งเลย
เอาทิ้งกูหมดเลย
เฮ้ย
เรียบร้อยไอ้บูมไอ้บูมไอ้บูม
เฮ้ยมันมีคนปาระเบิดมันมีคนปาระเบิด
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอย่าเพิ่งลุก
ตาย อย่านะครับอ้าว
คนปาระเบิด มีคนปามันมีตัวปาระเบิดออกมา
ตัวปาระเบิดตัวปาระเบิดไอ้เหี้ยอ่ะ
วิ่งเข้ามาใครยังไม่เข้ามา
แย่แล้วบูมบูมแย่แล้ว
เห็นไหมน่ะเฮ้ยวิ่ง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 
บูมแย่แล้วบูมอืม
เอ้
อืม
ย มาแล้วกูมาแล้ววายวายระเบิดระเบิดเห็นไม่ได้เจ๊กล้องกูถ่ายเต็มที่เลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูก็ว่าอะไรระเบิดมึงโยนระเบิดมา
แม่งมี
เออ
กูนอนเลย
ดูท่า
เฮ้ยพี่เคน
มึงรีบนอนดิสัตว์
เฮ้ย
มึงรีบนอนดิกูตื่นเลย
เฮ้ยลุกเลย เฮ้ยอาแขนรับเลยแล้วพี่เคนถือไฟฉาย
เรา
ใครตากล้องไอ้บูมอ่ะ
เราไปหาอะไรน่ากลัวน่ากลัวดีกว่าแบบเปิดก่อนได้ปูดอะไรเงี้ย
แสดงอ๋อแสดงว่าเราต้องรีบสำรวจเลยเพื่อจะได้ยอดวิวไปแบบ น้องไม่กลัวแล้วพวกกูบาเกมอะไรน้อง
เปิดหมดบาร์เก๋ <laughs> มันล่าผี
อ่ะขอชิมหน่อยดิ
ไอเฟียวเข้ามาเลย
ขอชิมน้ำซุปหน่อยดิน้ำซุปน้ำซุปจะอร่อยไหม
นี่มันฝึกเป็นยูทูบเบอร์ล่าท้าผีนี่หว่า
เฮ้ยเออเออแม่จ๋า
เฮ้ย น้ำซุป
บูมจัดการดิบูม
น้ำซุปมันน้ำซุปน้ำซุปมันอร่อยไหมวะกูย่องเลย
<laughs> ย่องไปเลย บูมถ่ายมันดิบูม
เนี่ยไม่หรอก
ถ่ายมัน
ใส่ ไอ้ตู้
จ้องนะครับ
ด้วยไอ้สัตว์ไม่ นี่เดี๋ยวมันต้องจ้องไว้อย่างเดียววะ
ทำไมกูเดินไปไม่ได้ ไอ้บูเดินติด
กูรอดแล้วไปเลย
เฮ้ยมันเดินมันเดินมันเดิน
เฮ้ยมันเจอเหี้ยอะไร
มาทางนี้มาทางนี้
แล้วผมมองในกล้องได้
ไอ้ทางนี้มันทางขึ้นทางนี้มันทางขึ้น ไปต่ออีกทาง
เฮ้ย
พี่มองมองหน่อยดิพี่เดี๋ยวผมถ่ายนิดนึง
ไม่แต่มันเดินนะเลยกูมองอยู่มันเดินอ่ะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ผีหลอกวิญญาณหลอนเฮ้ย
ไอ้ควาย
ไปเลย ไอ้แม่งไม่เอาเลย
อย่านะ
ยศสตั๊ก แล้วก็ไม่กูอะไร
ส่องครับส่องไปฉายส่อง
เหนื่อยพี่ผมไม่มี stamina
เฮ้ยมันวิ่งลงมันวิ่งลง ผีหลอกวิญญาณร้อน
ผีอยู่พี่
ผีหลอก ผีหลอกเออ
เฮ้ยมัน
เออ What the fuck อู้โอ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 ้
เฮ้ยเอาไปเพื่อนกูกระเด็นไปนู่น
ได้ไงได้ไงอุกะอุกะอุกะอูอู
กูโดนเลยกูจับหัวบ้านแล้ว
ไอ้ส่องไฟไหนมันส่องไฟไหนมันมันแสบตาส่องไฟไหนมัน
ผมไม่มีไฟ
วิ่ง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 เข้าไป โอ้ อย่า
เด็ดเตียงข้าวมันไก่
เฮียตามเปลี่ยนชีวิตหนัง
โอ้ หนังอินเดีย
ถ้าไม่ส่องไฟอ้าวไม่ส่องไฟมันนะไม่ส่องไฟอะไรมันนะไม่ส่องไฟแล้วไม่ส่องไฟ
หนังอินเดียทุกคนหนังอินเดีย
ไอ้เหี้ย
เนี่ยหนังอินเดีย
เออเออมาซ้ายไปขวา
นิ่งกัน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 นิ่งเอาไปแล้ว
อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว
นี่ครับส่งคลิปหนังตะลุงครับนี่เลย ภูมิใจนำเสนอหนังตะลุง สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีหนังตะลุงนำเสนอนะครับ
อยากเจอช็อตขอดูขอดูขอดูช็อตตอนที่พี่โดดเด้งหน่อยดิกูนั่งเลย
มันจะมันจะมีเปล่านั่นแหละ
เนี่ยครับหนังตะลุง อะไรอะ Death of Factory
น่ามีทางออกน่ามีทางซ้ายอยู่
เสียงเบาใช่ไหม
กดหัว กดหัวใจเลย
ไอ้บูไม่พูดเลยอะเบาอะ
เฮ้ยอ๋อยัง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 เปล่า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 
เฮ้ย หนังตะลุงอะ
อ๋อแสดงว่าต้องสมมติเราสมมติเรายิ่ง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 ในกล้องเยอะก็อาจจะได้หลายคลิปไง
เป็นไม่ได้
อ๋อกดเปิดไฟป่ะคือการอัดป่ะผมไม่รู้เหมือนกัน
เออมันเองโดด
ป่ะ
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้ดิ
เพราะว่าเพราะว่าผมอัดไปได้ใช่ไหมพี่มันเขียนว่า camera left มันก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์มันก็ไม่อัดเลยมั้งเดานะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เล่นกล้องเล่นกล้อง
อ๋อเปิดไฟคืออัดอ๋อโอเคเคเค get แล้ว get แล้ว get แล้ว
อ่ะแสดงว่าช็อตหนังตะลุงกูไม่เจอดิ
เออ
เอา เอออดดูช็อตหนังตะลุงเลย
อาจจะ
บูมจัดการ
ซูมเลย
มีคนบอกว่าฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นเพื่อนที่ดีนะ
แต่มึงดูตอนกูย่องในเหี้ย
หนังตะลุง
<laughs> กูปล่อยให้ย่องไปก่อนเลยสัตว์กูกลัว
ไม่มีช็อตไม่มีช็อต
อ๋อ get ละ get ละ get ละ
มันไม่มีช็อตหนังตะลุงอะดิคนอื่นเขาไม่ได้ดูช็อตหนังตะลุงอะ
ช็อต อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ่าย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 
เฮ้ยพี่เดนท็อปแป๊บ
เออเออ
เฮ้ยท่อแป๊บเจ็ดเท่
ชอบแม่โคงหัว กระดูกอะ
บอลมันบอกโบนมันบอกโบน
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยหลัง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 
อือ
มันบอกโบนว่ะ
ผีหลอก
กดไปโบนเลย
พี่เคนผมว่าคลิปนี้เราปังปังบอกว่า
ปังเลย
ไม่ได้มอง
เดี๋ยว be careful out there
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวคนดูแปดร้อยแล้ว
เฮ้ยผมมองในกล้องได้ปะ
เฮ้ย อย่านะ ดีแปดร้อยห้าสิบ ว้าว Dynasty วี เจ is very loud เสียงดังมาก อุ้ย ได้มาร้อยกว่าบาท
เมื่อกี้ตุนปากเป็ดนะทุกคนกูเจอตุนปากเป็ดไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเจอตุนปากเป็ด
ฮะ โอ้
เมื่อกี้มึงวิ่งตามกูมา
โอ้โอ้โอ้
ไอ้เกยไอ้ไอ้
โอ้อ้า อ้า